เราเราพูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วอาจารย์
นะครับ ครับผม
อาจารย์มองบทบาทของคุณทักษิณหลังจากนี้เมื่อวานนี้ได้รับการพระราชทานอภัยโทษเวลา timing ประจวบเหมาะมากนะฮะ
ครับ ครับ
บาย
มอง
ครับ
บาย
มองบทบาทคุณทักษิณหลังนี้ยังไงดีฮะอาจารย์
ผมครับ โอ้แน่นอนครับนายใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่หลายคนเนี่ยนะครับก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยจะเข้ามาครอบงำนายกนายน้อยโน่นนี่นั่นอันนี้ผมแทงสวนเลยครับ
ครับ ว่า
ไม่มีทางครับ
ฮะ
อืม
ถ้านายใหญ่เวอร์วังขนาดนั้นนะครับเจอไม้เด็ดนายน้อยแน่นะครับ
<laughs> ยังไงก็ฟังลูก <laughs> ครับ
ไม้เด็ดนายน้อยก็คืออะไรรู้ไหมครับลาออกครับ
ยังไง อ๋อ
ลาออกเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ทราบดีว่าในฐานะของความเป็นแม่เนี่ยนายกนายน้อยไม่ได้อยากมาเป็นนายกนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วประเด็นที่สองนะครับนายกนายน้อยเนี่ยนะครับเขาคาบช้อนเงินช้อนทองมาตั้งแต่เกิดเขาไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใคร
อืม อืม
เขาไม่ต้องขอเงินใครใช้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแก๊งการเมืองมากดดันเขาอะไรเขาแล้วนายใหญ่ไปเห็นดีเห็นงามด้วยเขาลาออกก็จบหมดแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงจะบอกว่าอันเนี้ยผมก็มองต่างจากคนอื่นเลย
ครับ
นะครับแน่นอนว่านายใหญ่เนี่ยต้องเข้ามามีบทบาทแน่ นะครับแต่ว่าจะตั้งเป็นที่ปรึกษานายกอย่างเป็นทางการอะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งที่นายกต้องเซ็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า นายกนายน้อยก็ไตร่ตรองให้ดีก็แล้วกัน
อืม
อืม
นะครับเดี๋ยวก็จะโดนจริยธรรมซ้ำเข้าไปอีก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องบทบาทในฐานะเป็นที่ปรึกษาความเป็นพ่ออะไรต่างๆเนี่ยนายกนายน้อยก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรสนิทไปกว่าความเป็นพ่ออีกแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วผมถามคุณโอเล่กับคุณรีมเหอะเราสามคนก็เคยดื้อกับพ่อกับแม่
อืมครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
การดื้อกับพ่อกับแม่ไม่ได้แปลว่าเราสามคนไม่รักพ่อรักแม่
อ่า
อืม
นะครับแต่เราเห็นไม่ตรงกันเราก็ดื้อไม่ทำตามมีเยอะแยะไป
ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นผมถึงกล้าฟันธงสวนเลยฮะว่าบทบาทนายใหญ่เพิ่มมากขึ้นแน่นอน
ครับ
นะครับแต่จะไม่เวอร์วังอลังการนะครับจนกลายเป็นอะไรครับเป็นนายกเที่ยวอ่าเป็นนายกอีกคนนึงเที่ยวไปจุ้น
อืม
อืม
จ้านมาไปถึงทำเนียบรัฐบาลโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ
อืม
ผมมั่นใจว่าเราจะไม่เห็นภาพนั้น
อืม
นะครับเพราะถ้าทำกันถึงขนาดนั้นน่ะเจอไม้เด็ดนายน้อยลาออกนายใหญ่ก็จ่อยแล้วนะครับ
อืม อืมอืม
อืม
สิ่งที่ผมจะจะแนะนำ <coughs> นายใหญ่นะครับ
ครับ
คือวันที่นายกนายน้อยนั่งรถเข้าทำเนียบรัฐบาลวันแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
นายใหญ่ขับรถไปส่งเลยหรือนั่งรถไปส่งก็ได้
อืม
นะครับแล้วก็จูงมือนายกนายน้อยขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าพาไปส่งที่ห้องทำงาน
อืม อืม
อืม
นะครับเหมือนกับคุณพ่อพาลูกน้อยไปส่งโรงเรียนอนุบาลในวันแรกแล้วนายใหญ่ก็ขับก็นั่งรถกลับบ้านเลย
อืม
นะครับ
อืม
อันเนี้ยถ้าทำอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันพอดีพองาม
อืม
นะครับไอการวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีก็ปล่อยมันไปเถอะแต่ว่ากำลังใจของของลูกสาวน่ะมันสำคัญที่สุด
ครับ อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าลูกสาวท่านเนี่ยก็มีภาระลูกคนเล็กซึ่งท่านก็ไม่ได้อยากที่จะมาเสียอ่าจะต้องสละเวลาทั้งชีวิตต้องมาดำรงตำแหน่งนี้
อืม
นะครับอันนี้ผมพูดในฐานะ
อืม
ธรรมชาติมนุษย์เลยนะครับ
ครับอืม
ครับ
แต่อันนึงต้องขอพูดเลยไปนิดนึงเรื่องจัดครม.ผมย้อนไปนิดเดียว
ได้
ครับ
นะครับรอบนี้เนี่ยนะครับนายน้อยครับเอาคนหน้าใหม่ๆเข้ามาให้ได้นะครับอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับพวกหน้ายับยับความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์เนี่ยเอาออกให้หมดครับ
อืม อ่า
แล้วคะแนนจะมาเอง
อืม
นะครับแต่ถ้าไปเกรงอกเกรงใจพวกหน้ายับยับตอนนี้มันวิ่งเต้นเกาะขาจะจะเป็นรัฐมนตรีต่อเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นโจทย์ที่ทำให้ความนิยมของนายน้อยเนี่ยนะครับแทนที่จะพุ่งขึ้นนะครับก็กลายเป็นว่าพุ่งขึ้นช้ากว่าที่ควรจะเป็น
อืม ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อแนะนำครับผม
อืม อืมอาจารย์มองว่าครม ที่จะมีการตั้งขึ้นมาใหม่กับชุดเดิมอีกที่ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหน้าตาจะต่างกันเยอะไหม
ครับ ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยแน่นอนครับคุณโอเล่
อืม ครับ
ครับ
คุณดรีมเอาอย่างง่ายๆเลยนะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ
อืม
อือฮึ
ตอนนี้เพื่อไทยก็อยากจะอยากได้กระทรวงพลังงานคือไม่
เปลี่ยนแน่
อืม
ต้องปิดไม่ต้องบังหรอก
ครับ
อืม
นะครับเพราะวันนี้ ค่าใช้จ่ายเรานะครับที่เดือดร้อนกันอยู่ทุกวันนี้มันคือค่าแก๊สค่าไฟค่าน้ำมันถูก
อืมพลังงาน
control ไม่ได้ว่างั้น
ต้องไหมฮะ แล้วรวมไทยสร้างชาติทำมาปีนึงแล้วยังไม่เห็นฝั่งเลย
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าเพื่อไทยต้องการจะบูสต์นะครับคะแนนนิยมของนายกนายน้อยขึ้นมาให้เร็วก็ต้องยึดกระทรวงพลังงานมา
อืม อืม
แล้วแล้วเอาสุทินคลังแสงออกเพราะท่านก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์อยู่ให้ท่านกลับไปทำงานที่สภาเอาตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ อ่า ให้คุณพีรพันธ์
ซึ่งกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ ลุงตู่อยู่แล้วเอากลับมาให้รวมไทยสร้างชาติซึ่งก็เป็นพรรค
อ่า อ่า
ดี เอ็น เอ ลุงตู่เหมือนกัน
อืมครับ
แล้วไม่ต้องห่วงครับบิ๊กโปรเจกต์ที่กระทรวงกลาโหมมีฮะทั้งเรือดำน้ำทั้งเครื่องบินโอ้เยอะแยะ
อืม
เออ
นะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งก่อนที่เราเห็นแน่ๆนะครับแล้วรวมไทยสร้างชาติก็บอกแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนเอาคุณ
แน่แน่ อ่า
คุณเอกนัฏใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีอ่าก็เราก็เห็นละ
คุณเอกนัฏครับ อืมอืมก็ก็ก็น่าจะเห็นชัด
ครับผม ใช่ไหมครับ ส่วน ส่วนพรรคที่เราน่าจับตามองเนี่ยนะครับก็คือพรรคคนบ้านในป่าครับอันนี้ต้องจับตามองครับผม
ๆนั่นน่ะสิอาจารย์
นั่นน่ะสิอาจารย์
นี่แหละฮะนี่แหละฮะ
คือมันมีกระแสข่าวเมื่อคืนนะออกมาเนี่ยก็เลยจะถามอาจารย์ก็คือ
ครับ
ถ้าอาจารย์บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเอ่อในใหญ่อย่างคุณทักษิณเนี่ยก็คือน่าจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายขนาดนั้น
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าไอ้ข่าวที่มันออกมาก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องของ
ครับ
wallet ที่มีกระแสข่าวว่า
ครับ
เดี๋ยวคุณทักษิณบอกว่าให้สั่งพักให้หยุดไปก่อนแล้วอย่างเมื่อคืนเองก็บอกว่าบอกกับคุณธรรมนัสบอกว่าหลังจากนี้นะครม.ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะต้องไม่มีคนจากบ้านป่าเข้ามาเนี่ยก็คือแสดงว่า
ครับผม ครับ ครับผม
เอ้ยหลังจากนี้เนี่ยถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัวแล้วไอ้กระแสข่าวเหล่านี้ที่มันออกมาจากคุณทักษิณเนี่ยมันจะมันจะน้อยลงไหมมันจะมันจะยังมีอยู่หรือเปล่าครับอาจารย์ฮะ
คือคือเรื่องบทบาทของนายใหญ่ผมได้ตอบไปแล้วนะฮะ
นะฮะฮะ
อืม
ว่าว่าตอนนี้ก็ท่านถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับก็พ้นโทษแล้วเพราะนั้นบทบาทท่านมีแน่ๆแต่ว่าจะไม่ถึงกับขนาดที่ใครจะต้องเอาไปร้องได้ว่าเข้ามาครอบงำนะครับและนายน้อยก็คงจะก็คงจะดุพ่อแหละนะครับถ้าเกินงามนะครับอันนี้ผมไม่กังวล
อืม จ้าอืมอืม อืม ใช่ บ้านป่าเหรออาจารย์บ้านป่า
นะฮะ แต่อันที่สองเรื่องบ้านป่าเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เราเอาเหตุเอาผลก่อนนะว่าสิ่งที่นายใหญ่เขาไม่ต้องการเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
อ่า
นะครับเพราะนายใหญ่เขาบอกเองว่าทำให้การเมืองวุ่นวายเนี่ยก็มีแต่คนบ้านในป่าใช่ไหมฮะ
ครับ อืมใช่
ครับ
แล้วสี่สิบสวที่มาสอยคุณเศรษฐาจนทำให้ชีวิตลูกสาวก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยอันนี้ก็เป็นปฏิบัติการของลูกน้องคนบ้านป่าซึ่งปฏิเสธไม่ได้
ใช่ใช่ อ่าครับ
นะครับ
อันนี้เชื่อมโยงกันครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไม่อยากเห็นนะครับคนที่มาทำให้ชีวิตเขาวุ่นอยู่ร่วมครม.อันนี้เรื่องจริงแต่
อืม อ่า
คำถามคือจะทำอย่างไร
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แน่นอนว่า จะทำอย่างไรก็มีอยู่สองทาง
ครับ
นะครับทางที่หนึ่งก็คือยึดยึดพรรคพลังประชารัฐ
อืม
นะครับนั่นก็หมายความว่าสสปีกที่จะไปต่อกับนายใหญ่ก็ต้องทำการปลดหัวหน้าพรรค
อื
นะครับ
ม
นะครับคือถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วอะไรแล้วก็ต้องถ้าจะไปในโมเดลนี้ก็ต้องปลดหัวหน้าพรรคให้ได้
<laughs> ครับ อ่า
นะครับซึ่งโจทย์ในเรื่องนี้ก็คือว่ามันมีกระบวนการตามกฎหมายในการปลด
ครับ อืม
นะฮะเราอย่าลืมนะครับว่าลุงป้อมเนี่ยก็มีมือไม้อย่างอะไรครับรอดอปีหนึ่งสามารถเนี่ยพร้อมออกมาปะฉะดากับอีกปีกหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะนั้นการจะยึดพรรคพลังประชารัฐนะครับขับลุงป้อมออกเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าไม่ง่าย
ครับ ไม่ง่ายไม่ง่าย
นะครับ
ครับ
แต่อันที่สองที่ง่ายกว่าคืออะไรครับก็ออกจากลุงป้อมสิครับ
ยังไง อ๋อ
เพราะนั้นปีกปีกที่จะไปไปกับนายใหญ่เนี่ยนะครับ
ออกไปเลย
เดินตบเท้าไปบอกลุงป้อมเลยว่าผมอยู่กับท่านไม่ได้แล้ว
อืม
ช่วยขับผมออกจากพรรคหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็ไปสังกัดพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
นะครับแน่แน่นอนว่าผมแนะนำครับวิธีนี้นะครับปณีประนอมและสันติวิธีที่สุด
อืม อืม
ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ
อืม
นะครับแค่แค่ถามคำเดียวว่า
อืม
เมื่อไหร่จะกล้านะครับแค่เดินไปบอกเมื่อไหร่จะกล้าแล้วก็จะกล้ากี่โมง
อืม อืม อืม
นะครับลุงป้อมท่านก็อยู่ที่บ้านป่าของท่านนั่นแหละท่านไม่เคยเปลี่ยน
อืม อืม อืม
นะครับก็เดินไปบอกท่านตรงๆการเมืองก็ทำอะไรตรงไปตรงมา
อืม ครับอืมอืม
นะครับ แต่ถ้าทำกันอย่างที่เห็นอยู่นะครับสุดท้ายก็ต้องไปลงมือในการไปยึดพรรคท่าน
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดสงสงมันก็ต้องเกิดสงครามกันแน่
อืม
นะครับเพราะฝ่ายลุงป้อมก็มีลูกน้องเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วเจอคุณสามารถออกมาคนเดียวเนี่ยก็ยังป่วนไปทั้งพรรคขนาดนี้
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า ถ้าจะให้ปฏิบัติการซึ่งนายใหญ่นะครับมอบนโยบายเอ้ยโทษสั่งการมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
สำลิดผลเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วก็ตรงไปตรงมามากที่สุดเพื่อให้สังคมเห็นนะครับว่านักการเมืองคนไหนอยู่ข้างไหนเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
คือรวมกลุ่มกันไปบอกลุงป้อมเลยครับว่าผมอยู่กับท่านไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวท่านขับให้
อืม อืม อืม
นะครับ
อืม
และจะไปต่อทางการเมืองกันจะเป็นรัฐมนตรีกันผมมั่นใจว่าคนอย่างลุงป้อมเนี่ยท่านท่านสร้างลูกน้องเติบโตมาเยอะแล้วท่านเข้าใจในเรื่องแบบนี้นะครับ
อืมอืมนี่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 คือคำตอบหรือเปล่าสำหรับคำถามที่ผมกำลังจะถามว่าคลิป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่คลิปของลุงป้อมที่ผ่านมาที่ไป
ฮะ
อ่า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 
ยุมหัวนักข่าว เมื่อกี้คือคำตอบหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ใช่เป็นไป
ใช่ไหมอาจารย์
มันเป็นคำตอบเลยครับเพราะ
ใช่ไหม
เออ
เออ
ว่าพูดจริงๆนะว่านายกนายน้อยก็ต้องอาศัยคลิปคลิปนี้แหละทำการกวาดล้างคนบ้านในป่า
เออ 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 เออ
นะครับเพราะว่านายกนายน้อยเนี่ยนะครับ
อืม
สามสี่ วันนี้ เราก็เห็นว่าไวรัลก็คืออะไรครับการหาเสียงบอกอะไรนะทำให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใช่ไหมฮะ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเริ่มเริ่มต้นก่อนเลยครับก็คือพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนไทยไม่มีเกียรติและไม่มีศักดิ์ศรี
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาเข้าร่วมรัฐบาลอันนี้เป็นข้ออ้างซึ่งสมเหตุสมผลเป็นอย่างยิ่ง
อ่า สมเหตุสมผล ครับ
นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยผมถึงได้บอกว่า
สมเหตุสมผล
เรื่องการเอาลุงป้อมออกเนี่ยนะครับเขารู้กันเขารู้กันทั้งประเทศ
อืม
อืม
แต่ผมก็แนะนำวิธีให้นะครับคือแทนที่จะไปยึดเก้าอี้มาสุดท้ายก็ต้องไป
อืม
ก็ต้องไปยึดพรรคต่ออีกมันเสียเวลา
อืม
นะครับสู้ว่าเดินออกจากพรรคเขามาเลยนะครับแล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยซะ
อืม ครับ อืม
นะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็ได้สสเพิ่มขึ้นเขาก็ไปคุยข่มพรรคก้าวไกลได้ว่าตอนนี้เขาคือพรรคที่มีสสมากเป็นอันดับหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
มัน win-win solution ทำให้มันง่ายๆแบบนี้ตรงไปตรงมา
อืม
นะครับแค่รวบรวมความกล้าผมถึงได้ถามไงว่าจะกล้ากันกี่โมง
อืม อืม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 
นะฮะ ผมผมเรียนเลยนะครับว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการไม่เอาเปรียบชาวบ้าน
ครับ
นะครับ
อืม
ชาวบ้านจะชอบไม่ไม่ชอบอีกเรื่องนึงคุณเป็นรัฐมนตรีคุณก็สร้างผลงานไปสิ
อืม
นะฮะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเห็นหัวชาวบ้านว่าเฮ้ยการเมืองในยุคนี้เขาต้องการความชัดเจน
อืม ครับ
นะครับก็ในเมื่อ
อืมอืม
ใจมันไม่อยู่แล้วอะครับจะเอาจะขังตัวเองไว้ทำไมนะครับ
ใช่ ใจ ใจไม่บันดาลแรงแล้วเนี่ยอาจารย์
ใช่ถูกต้องเพราะนั้น
เออ
เออ
คนบ้านป่าก็ก็คงจะก็คงจะเป็นไปตามกระแสข่าวที่ออกมาครับ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ครับ
อาจารย์อาจารย์มองมองภาพรวมหน่อยครับเนี่ยคือคือนายเอ่อนายกจากตระกูลชินวัตร
ครับ ครับผม
ตอนเนี้ยเรามีนายกจากตระกูลชินวัตรเป็นนายน้อยเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะเราอาจจะได้พ่วงกับอดีตนายกทักษิณ
ครับ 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 ครับ
เราอาจจะได้พ่วงอดีตนายกเศรษฐาซึ่งเชื่อว่าก็คงจะเป็นทีมงานเนี่ยแหละผม
ครับ ครับ ก็คงไม่ห่างหายครับ
ไม่ห่างหาย
อืม
ผมครับ
อาจารย์มองการเมืองหลังจากนี้ฮะยี่สิบสี่ปี
ครับ อ่า
เรามีนายกจากตระกูลชินวัตรการเมืองเราผ่านช่วงที่เจ็บปวดกับบ้านเมืองเนาะมีสงครามสีเสื้อมานานมอง
ครับผม ครับ
อืม
อนาคตแล้วหลังจากนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเหตุการณ์อย่างนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เออผมเรียนตรงๆนะครับว่าวันนี้เราเห็นฤทธิเดชขององค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันก็ต้องบอกว่ามันมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปลากรถถังออกมายึดอำนาจ
ครับ ครับ
นะครับ
อ่า
ครับ
พอลากรถถังออกมายึดอำนาจเนี่ยภาพลักษณ์ประเทศมันเจ๊งหมด
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่การปรับเปลี่ยนด้วยศาลเนี่ยนะครับคือแน่นอนแหละว่าการค่อนแคะจากประเทศอื่นก็มี
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดโดยรูปแบบเนี่ยเอ๊ะก็เป็นประชาธิปไตยนี่หว่าก็มีการเลือกตั้งก็มีสภา
อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ อืม
ใช่ไหมฮะพรรคการเมืองแข่งขันกันรวมเสียงกันจัดตั้งรัฐบาล
อืม อืม
เรียกง่ายๆว่ามันพอแถกเหงือกไปได้
อืม
นะครับเพราะเราอย่าลืมว่าประเทศไทยเราไม่ได้ตั้งอยู่ประเทศเดียวในโลกฮะเราต้องทำมาค้าขายให้คนอื่น
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
ดังนั้นกติกาบนโลกวันนี้มันเป็นกติกาประชาธิปไตย
อืม
นะครับแนวรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เขาออกแบบกันมาเนี่ยเขาคงจะออกแบบให้มันเกิดผลแบบนี้นี่แหละ
อืมอืมอืม
นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับ ว่าไอ้วิธีคิดของผู้มีอำนาจเนี่ย <coughs> ก็คิดแบบนี้แล้วก็อาจจะดีใจที่เออมันเห็นผลแล้ว
ครับ
นะครับที่ผมบอกว่ามันได้ห้ามโกงกับห้ามอ่ากับห้ามล้มนะครับ
ห้ามล้ม
อืม
แต่เราอย่าลืมนะครับว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนนายกบังคลาเทศก็คิดแบบนี้แหละครับ
อืม <chuckles> ครับ
นะฮะแล้วสุดท้ายมันไม่มีใครหรอกครับหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงได้
อืม
นะครับแล้วยี่สิบปีถัดมานายกบังคลาเทศก็ต้องหนีไปอินเดีย
อืม
หนีไปแล้ว
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของการเมืองของบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แน่นอนว่าถ้ามองในมุมผู้มีอำนาจเนี่ยเขายังปฏิบัติการได้ผล
ครับ
นะครับก็คือว่าจัดระเบียบใหม่นักการเมืองสร้างความหลอนจนไม่กล้าทำอะไรนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าระบบการเมืองเนี่ยนะครับมันไม่สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม
อืมครับครับ
นะฮะเพราะคนรุ่นใหม่ๆเขามีความต้องการใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม ครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่ระบบการเมืองเรายังรวมศูนย์ยังไม่กระจายอำนาจยังตอบโจทย์เขา
อืม
ไม่ได้เนี่ยยังไงเนี่ยนะครับ ให้ดูบังคลาเทศเป็นตัวอย่าง
อืม อืม อืมอืม
นะครับเราจะเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนั้นผมผมไม่บอกว่าอีกกี่ปีแต่ผมยกตัวอย่างเลยว่าบังคลาเทศเคยเชื่อแบบเราเนี่ยนะครับแล้วอีกยี่สิบปีก็ก็เป็นอย่างที่เห็น
ทิ้งเอาไว้ ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือภาพรวมกับเหตุการณ์การเมืองไทยที่จะพัฒนาต่อเนื่องต่อไปในอนาคตครับ
อืม อืมอืม อืม โอเคครับ วันนี้อาจารย์ได้สาระมากเลยครับอาจารย์
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับผม
ขอบพระคุณมากมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณโอเล่ครับคุณบีมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ